ตกขาวน้องสาวมีกลิ่น รู้สึกคันและรู้สึกเวลาฉี่ขัดแสบขวดนี้ช่วยได้นะ ดื่มก่อนนอนเป็นประจำทุกคืน จุลินทรีย์ดีๆในขวดนี้จะช่วยทำให้น้องสาวมีกลิ่นดีๆ ช่วยทำให้อาการคันที่มีหายไปได้กับสูตรนี้ก่อนนอน1ขวด ถ้าชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ไว้นะ ตกขาวน้องสาวมีกลิ่น รู้สึกคันและรู้สึกเวลาฉี่ขัดแสบขวดนี้ช่วยได้นะ ดื่มก่อนนอนเป็นประจำทุกคืน จุลินทรีย์ดีๆในขวดนี้จะช่วยทำให้น้องสาวมีกลิ่นดีๆ ช่วยทำให้อาการคันที่มีหายไปได้กับสูตรนี้ก่อนนอน1ขวด ถ้าชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ไว้นะ ตกขาวน้องสาวมีกลิ่น รู้สึกคันและรู้สึกเวลาฉี่ขัดแสบขวดนี้ช่วยได้นะ ดื่มก่อนนอนเป็นประจำทุกคืน จุลินทรีย์ดีๆในขวดนี้จะช่วยทำให้น้องสาวมีกลิ่นดีๆ ช่วยทำให้อาการคันที่มีหายไปได้กับสูตรนี้ก่อนนอน1ขวด ถ้าชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ไว้นะ